สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับข่าวเด่นประจำสัปดาห์ครับสำหรับข่าวเด่นในสัปดาห์นี้นะครับเริ่มกันที่วันสำคัญของคนไทยนะครับนั่นก็คือวันแม่แห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่สิบสองสิงหาคมของทุกปีครับสำหรับในปีนี้นะครับทางกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าได้จัดพิธีนะครับแต่ว่าแตกต่างไปจากทุกปีเนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยได้เริ่มนะครับใช้วิธีการลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับผ่านระบบออนไลน์แทนนำโดยพันโทจตุพรธานีพัฒน์ครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้า และสำหรับข่าวต่อไปนะครับหลังจากที่เงินเดือนของน้องๆทหารใหม่ออกนะครับทางผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่ของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้าได้อนุญาตให้ทหารใหม่วิดีโอคอลและแชทพูดคุยกับทางบ้านครับเพื่อแจ้งเรื่องสิทธินะครับที่น้องทหารใหม่ได้รับเงินเดือนเดือนแรกนอกจากนี้นะครับทหารใหม่ได้พร้อมใจกันโอนเงินเดือนเดือนแรกของเขานะครับส่งกลับไปยังครอบครัวครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับสำหรับวันนี้ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ